สวัสดีครับทุกท่าน คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งคนกลุ่มหนึ่งถึงต้องมาตายพร้อมกัน ทั้งที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย บางคนบอกว่าเป็นโชคร้ายบางคนบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ในทางพระพุทธศาสนา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญเลยครับ ทุกชีวิตที่มาพบกันมีเบื้องหลังของกรรมเก่าและบุพกรรมที่โยงใยเราเอาไว้ แม้กระทั่ง การจากไปพร้อมกันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นลอยๆ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวของกรรมรวมหมู่ และข้อคิดดีๆที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้ ขอเพียงแค่เปิดใจ คุณอาจเข้าใจชีวิตตัวเองลึกซึ้งขึ้นกว่าที่เคยครับ ทำไมคนบางกลุ่มถึงมาตายพร้อมกัน บุพกรรมที่นำพาเรามาพบจุดจบเดียวกัน ในทางพระพุทธศาสนา การที่คนกลุ่มหนึ่งมาตายพร้อมกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เกิดจากกรรมรวมหมู่ สังคตกรรม คือกรรมที่เคยกระทำร่วมกันมาในอดีตชาติ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ไม่มีใครหนีพ้นจากผลของกรรมที่ตนเคยทำได้ บุพกรรมที่ทำให้มาตายพร้อมกันมีอะไรบ้าง เคยก่อกรรมร่วมกัน เช่นเคยทำสงครามด้วยกันฆ่าฟันผู้คนจำนวนมากเคยทำลายชีวิตสัตว์เป็นหมู่คณะ เคยสมคบคิดทำชั่วร่วมกัน เช่นสมรู้ร่วมคิดโกงคนจำนวนมากทำร้ายผู้อื่นหรือหลอกลวงคนจนชีวิตพัง เคยทำบุญร่วมกันแต่ยังไม่หมดวิบากกรรม แม้จะเคยร่วมทำบุญแต่ในอดีตอาจยังมีกรรมไม่ดีติดตัวมา จึงต้องมาใช้กรรมร่วมกันตายพร้อมกันเพื่อสสางหนี้กรรม ตัวอย่างที่เห็นได้ในชีวิต เช่น อุบัติเหตุเครื่องบินตกคนตายทั้งลำ เรืออับปางคนจมหายไปพร้อมกัน เหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวมีคนเสียชีวิตพร้อมกัน ในมุมธรรม ทั้งหมดนี้คือกรรมรวมหมู่ที่เคยทำร่วมกันแล้วมาให้ผลพร้อมกัน ทำไมต้องตายพร้อมกัน เพราะกรรมเก่ามันมีพลังดึงดูด กรรมเก่าเหมือนด้าย ที่มัดคนเหล่านั้นเข้าไว้ด้วยกัน เมื่อถึงเวลาผลกรรมให้ผลก็ดึงให้มาพบจุดจบพร้อมกันเพื่อชดใช้หนี้กรรมที่ติดค้าง บางคนอาจรอดตายจากเหตุการณ์เดียวกันได้ เพราะเคยทำกรรมไม่เท่ากัน หรือเคยสร้างบุญมาคุ้มครองให้รอดจากความตายครั้งนี้ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกลุ่มคนห้าสิบคนสมคบกันตั้งหมู่บ้านและล่าสัตว์ในป่าใหญ่ พวกเขาฆ่าสัตว์นับพันเพื่อเลี้ยงปากท้องและค้าขาย ชั่วชีวิตไม่ได้รู้สึกผิด คิดแต่เอากำไรเข้าตัว ตายไปแล้ว กรรมของการล่าสัตว์ก็ตามติดพวกเขาได้เวียนว่ายหลายภพหลายชาติจนมาถึงชาติหนึ่งได้เกิดเป็นมนุษย์พร้อมกันและ โดยเหตุแห่งสังคตกรรม พวกเขานั่งรถโดยสารคันเดียวกันไปทำงาน วันนั้น รถคันนั้นประสบอุบัติเหตุร้ายแรงตกเขา คนตายยกคัน นั่นคือผลแห่งกรรมเก่าที่ผูกพวกเขาไว้ด้วยกัน และถึงเวลาต้องใช้กรรมร่วมกัน แต่ก็ใช่ว่าจบเพียงเท่านี้ หากในระหว่างชีวิตนี้ใครคนใดได้สร้างบุญใหญ่ เช่นช่วยชีวิตสัตว์เมตตาชีวิตผู้อื่นอย่างแท้จริง เขาอาจได้รับการผ่อนกรรม ทำให้รอดพ้นหรือเปลี่ยนแปลงผลกรรมให้เบาบางลงได้ สรุปใจความง่ายๆ ที่เราได้มาตายร่วมกันก็เพราะเราเคยทำกรรมร่วมกันมา ทั้งที่ดีบ้าง ทั้งที่ไม่ดีบ้าง กรรมรวมหมู่คือกฎแห่งการกระทำที่ร้อยโยงคนกลุ่มหนึ่งให้มาเจอกัน และรับผลกรรมพร้อมกัน สิ่งสำคัญคือ ตอนนี้เรายังมีโอกาสสร้างบุญใหม่เปลี่ยนแปลงอนาคตของตนเองได้ ทำดีต่อกันวันนี้ เพื่อที่ในภพชาติต่อไปเราจะได้เจอกันในทางที่ดีมีแต่ความสุข และรอดพ้นจากภัยพิบัติร่วมกัน เพราะกรรมไม่เคยลืมใคร เราจึงไม่ควรลืมที่จะทำกรรมดี วันนี้ที่ยังหายใจอยู่ คือโอกาสสร้างบุญใหม่ ให้ชะตากรรมเปลี่ยนไปด้วยมือเราเอง ไซเบอร์ธรรมขอขอบคุณจากใจจริง สำหรับทุกท่านที่เปิดใจรับฟังธรรมะจากคลิปนี้ ขออนุโมทนากุศลเจตนาของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ นึกคิดสิ่งใดขอให้สมความคิดปรารถนาโดยชอบธรรม และขอให้ธรรมะที่ได้ฟังนี้ จุดประกายให้เกิดปัญญา เป็นแสงสว่างให้ท่านเดินต่อไปด้วยใจที่สงบและมั่นคง หากสิ่งที่ได้ฟังมีประโยชน์ ขอให้ท่านนำไปใช้ให้เกิดผลจริงในชีวิต จนก้าวข้ามทุกข์ เห็นทางแห่งนิพพาน ตามกำลังศรัทธาและสติปัญญาของแต่ละท่าน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปธรรมะดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอให้ทุกท่านเป็นผู้มีแสงแห่งธรรมอยู่ในใจเสมอ สวัสดีครับ